ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Tactics กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำเหล่าตัวละครที่ควรรีหาเริ่มต้น เราควรที่ต้องหาตัวละครไหนบ้าง และตัวไหนสามารถใช้ได้ยาวๆ แล้วเราควรเลือกอาชีพไหนเป็นอาชีพหลักดี ถ้าเรามีอาชีพหลักที่เราจะเล่นแล้ว เราสามารถเล่นอาชีพอื่นได้ไหม เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเอง ร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Tower of Fantasy Genshin Impact Ragnarok X Next Generation Ni no Kuni Cross Worlds และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ในส่วนของอาชีพหลักที่แนะนำให้เล่น โดยส่วนตัวนะครับผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยไปเล่นอาชีพ Priest หรืออาโคก่อน เพราะว่าจะเล่นค่อนข้างง่าย เพราะด่านหลังๆ ถ้าเราอยากตีข้ามเลเวล การที่เราใส่แต่ตัวละครโจมตีแล้วไม่มี heal เลยเนี่ย ก็จะสู้ด่านยากมากเลยนะครับ ถึงแม้เราจะมี sup sup บางทีก็ไม่พอนะครับ ก็เลยต้องใส่ตัวละครเพิ่มเติมเข้าไปด้วย สมมติในกรณีที่เรามีอาชีพหลักที่เราจะเล่นเรียบร้อยแล้ว อาจจะเป็นอาโคหรือ Priest แต่ในส่วนนี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะปลดล็อกให้เราเนี่ยสามารถรับสมัครฮีโร่ใหม่ได้ หลังจากที่เราผ่านด่าน เจ็ดขีดห้า ก็จะปลดล็อกเมนูรับสมัครตรงนี้มานะครับผม เราก็สามารถเลือกอาชีพที่เราอยากเล่นอีกทีหนึ่งเลยก็ได้นะครับผม แล้วเวลานั้นค่อยไปเปลี่ยนคลาสสองเอานะครับคลาสหนึ่งคลาสสองส่วนอาชีพไหนมีดียังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน และตัวละครที่สามนะครับเขาก็จะเปิดรับสมัครก็ต่อเมื่อเพื่อนๆผ่านด่านผจญภัยบทที่ สิบเอ็ด ก็รับตัวที่ สาม ได้นะครับ คือตัวหลักประมาณว่าเอาไปเล่นตัวละครที่ สอง รอมีของก่อนค่อยว่ากัน แต่ในส่วนของใบเปลี่ยนคลาสสองเนี่ยจะหาได้ค่อนข้างจำกัดณตอนนี้นะครับ คือเงื่อนไขแรกในการหานะครับเราก็จะได้รับจากการผ่านด่านผจญภัยบทที่ สิบ ด่านที่ ห้า ผ่านมาปุ๊บก็จะปลดล็อกผลงาน เราก็สามารถไปรับได้ หรือเราจะได้รับจาก Giffen Tower ชั้นที่ แปดสิบ แล้วก็ Giffen Tower ชั้นที่ หนึ่งร้อยสิบ ณตอนนี้จะมีอยู่ สาม ใบจากตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่หอคอยก็อาจจะไต่ยากหน่อยนะ ขึ้นอยู่กับทีมของเราด้วยนะครับต่อมาในส่วนของ monster ที่จะแนะนำเดี๋ยวเราเข้ามาที่บ้านแล้วก็รวบรวมแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะดูชุดภาพของ monster monster ที่จะแนะนำตะตอนนี้เลยนะครับที่ได้เปรียบมากๆ และใช้ได้ยาว ตัวแรกก็จะเป็นนี่เลยครับผม Orc Hero จะเป็นประเภทแทงนะครับ และควบคุมด้วย skill ใช้งานของเขาเนี่ยเขาก็จะมีอมตะนะครับเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ สอง วิเลเวลสามจะอยู่ที่ สองจุดห้า วิ การที่มีอมตะถ้าเราตี monster ต่างระดับพลัง การมีอมตะก็จะช่วยยื้อชีวิตได้ในระดับหนึ่ง และ skill ของเขาเนี่ยฟื้นฟูเลือดแบบต่อเนื่องด้วยนะครับ เวลานั้นอาศัยลมหายใจสุดท้าย <laughs> เรียกว่าสุดท้ายไม่ได้สิทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีระยะเวลาในการเก็บเกจ skill ใช้งานเขามีโล่อมตะแล้วนะครับ อมตะไม่จบเพียงเท่านี้นะ มี skill passive ด้วย ในการต่อสู้จะเกิดได้เพียงหนึ่งครั้ง หลังถูก damage ถึงตายจะฟื้น เอช พี เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ทันที และจะเป็นอมตะ สอง วิ นี่แหละครับ อมตะ สอง อมตะ จากจะตายจากจะตายเลือดเด้งเต็มเฉย คือแค่เอาลงก็ยากแล้วนะครับ เพราะว่าเขามี status พื้นฐานเนี่ยไปที่ def สูง ถ้าเทียบกับเราตัวละครอื่นๆ และเลือดเยอะด้วยนะครับ และยังมี passive อีก skill หนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ศัตรูมึนงง สอง วิ cooldown เก้า วินาที ตีมึนงงศัตรูได้ด้วย ยังอีก มีอีกครับ passive ขว้าง Orc Baby ใส่เป้าหมายศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุด ก็เป็นตัวล่อเป้า แต่เขาจะมี เอช พี เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนนะฮะ ก็จะมี Orc Baby ได้สูงสุดอยู่แค่ หนึ่ง ตัวละครเท่านั้นนะครับ แต่นี่แหละเป็น <laughs> Orc Hero ที่แนะนำนะ ตัวแท้งตัวดีที่ควรรีหานะครับในต้นเกม และสำหรับตัวละครถัดมาที่แนะนำอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครธาตุน้ำเลย นี่เลยครับผม เต่าน้ำสำหรับเต่าน้ำเนี่ยก็จะเป็นตัวละครประเภท damage ระเบิดพลัง และเป็นสายโจมตีระยะไกลนะครับ มี skill ใช้งานก็ทำ damage แบบหลักๆ การยิงลูกบอลน้ำสิบลูกต่อเนื่องไปยังเป้าหมายที่อยู่ใกล้ตัวเองมากที่สุดนะครับ แต่ละลูกเนี่ยจะสร้าง damage ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน passive skill เนี่ยเมื่อโจมตีธรรมดาจะมีโอกาส สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างเสาน้ำใต้ unit ไฟศัตรูที่อยู่ใกล้สุด สี่ ตัว ถ้าเป็นเลเวลหนึ่งจะอยู่ สาม ตัวนะครับ ซึ่งเสาน้ำก็จะทำ damage นาน เก้า วิด้วยกัน passive ต่อมานะครับ เมื่อโจมตีธรรมดา ห้า ครั้งจะอัญเชิญคลื่นยักษ์ทำให้ unit ไฟศัตรูในเส้นทางได้รับ M Damage พร้อมกระเด็นออกไป และทำให้ M Attack ได้รับเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา เจ็ด วินาทีด้วยกัน ส่วนอีก passive skill หนึ่งจะเกิดได้เพียง หนึ่ง ครั้งในการต่อสู้เท่านั้น หลังการต่อสู้ สิบสี่ วินาที M Attack เนี่ยจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ Water Ball จะสร้าง damage วงกว้างนาน สิบ วินาที เนี่ยแหละครับตัวละคร damage หลักๆของธาตุน้ำ ถึงแม้ไม่ธาตุน้ำถ้าเอามาเข้าคู่กับออคิโร่ก็จะเป็นอะไรที่โหดจัดๆเลยครับผม ส่วนตัวละครถัดมาตัวที่สามนะครับที่จะแนะนำให้เปิดหาก็จะเป็นตัวนี้ธาตุน้ำพิโอนี่ support ควบคุมค่า status ของ พีโอนี่ถึงแม้ว่าจะเป็น sup นะครับ แต่มีพลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ เลยนะ มากกว่าตัวแท้งอย่าง Stormy Knight <laughs> แต่นี่เป็นแท้งควบคุมไงเลือดก็เยอะด้วยนะครับ ส่วน skill ของเขาเนี่ยจะทำให้ศัตรูทั้งหมดเข้าสู่สถานะหลับลึกต่อเนื่อง ห้า วินาที แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในสถานะหลับเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน หลับไปเลย ห้า วินะฮะ ส่วน skill level หนึ่งจะอยู่ที่ สี่ วิ skill ถัดมานะครับ passive skill จะเกิดผลเมื่อเริ่มการต่อสู้ ห้า วินาที ทำให้ unit ฝ่ายตนเองที่อยู่ใกล้ในขอบเขตที่กำหนด damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงโดน damage ลดลงนะ ส่วน P Attack และ M Attack เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สิบ วิด้วยกัน ทั้งสนามเกิดผล หนึ่ง ครั้งนะครับ เป็นตัวเปิด buff เร่ง damage ในช่วงต้นเลยก็ได้นะครับ skill ถัดมาอีกนะครับ เมื่อโจมตีปกติ สี่ ครั้งจะทำให้ monster ฝ่ายศัตรูที่มีค่า Attack สูงสุดเนี่ยติดสถานะ Void สถานะนี้จะไม่สามารถเคลื่อนไหวใดๆได้ และจะไม่ได้รับ P Damage โจมตีกายภาพอาจจะไม่เข้านะครับ แต่ M Damage เนี่ยโดนน้ำน้ำเนื้อเนื้ออีก skill หนึ่งนะครับ Passive Skill เมื่อได้รับ damage จะยกเลิกเอฟเฟกต์ควบคุมที่ตนเองได้รับและเคลื่อนที่สุ่มไปยังตำแหน่งด้านหลังในพริบตา พร้อมทำให้ unit ฝ่ายตนเอง เอ เอส พี ดี เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเนื่อง สี่ วิ ในขณะเดียวกันก็ทำให้ unit ฝ่ายศัตรูรอบตัวติดใบ สอง วิด้วยกันนะครับ cooldown ห้า วินาทีนะฮะ ตัวนี้ก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่ควรหาในช่วงแรกนะครับ และตัวถัดมานะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นธาตุไฟ ตัว damage พลาดไม่ได้เลยก็จะเป็นโกลเด้น ตัวนี้เขาจะมี damage ที่สูงมากๆนะครับ อีกอย่างเขาเป็นสาย P damage ด้วย ส่วนตัวละครที่แนะนำให้เปิดหาตัวถัดมานะครับ ก็จะเป็นพวกแสงมืดและแทงแสงขาดไม่ได้เลยครับเลนเดล แทงเผ่ามนุษย์โจมตีระยะประชิดประเภทควบคุม skill ที่เขามีเนี่ยเขาสามารถยั่วยุศัตรูที่อยู่ในวงกว้าง หก วิ และศัตรูที่ถูกยั่วยุเนี่ย P attack และ M attack จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พลังป้องกันก็จะลดลงไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่อง สี่ วินาทีด้วยกัน skill ถัดมานะครับ passive skill เมื่อถูกโจมตี สาม ครั้ง P damage ที่ได้รับเนี่ยก็จะลดลงถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แต่นี่เป็น skill level สี่ นะ และขนาดอยู่ในเอฟเฟกต์ดังกล่าวหากใช้ Provoke จะฟื้นฟูค่า เอส พี ของตนเองทันที ทั้งเปอร์เซ็นต์และก็บวก Attack เป็นหน่วย พร้อมกับ refresh ระยะเวลาต่อเนื่อง มีอีกนะครับ passive ต่อมา เมื่อถูกโจมตีธรรมดาจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นจะได้รับ M Damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วินาทีด้วยกัน cooldown เจ็ด วินะครับ และในขนาดอยู่ในเอฟเฟกต์ดังกล่าวหากใช้ skill Provoke จะทำให้ unit ไฟศัตรูโดยรอบได้รับ P Damage พร้อมกับ refresh ระยะเวลาต่อเนื่อง อีก skill passive หนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่ผ่านการต่อสู้ หนึ่ง วิ Max เอส พี ของตนเองจะเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์สูงสุด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือทุกวิเนี่ยเลือดของเขาก็จะ max ขึ้น max ขึ้น max ขึ้นเยอะขึ้น และหลังจากผ่านไป ยี่สิบ วิเนี่ยจะต้านทานการควบคุม ตัวไม่ติดควบคุมด้วยฮะโกงไหมโกงจัดยิ่งไปกว่านั้นนะครับ หลังจากผ่านไป สามสิบห้า วิจะต้านทานคีตัวของเขาก็จะไม่โดนคีนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เลือดเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ หมายถึงเลือดตั้งต้นนะสองแสนนะแทงแสงเลนเดลเนี่ยแหละ แต่การที่เราจะทำตัวละครนี้อาจจะค่อนข้างยากหน่อยนะ ในกรณีที่เราจะทำให้ถึง ห้า ดาวนะครับ ตัวถัดมานะครับ มีแท้งแสงแล้วมีพีแสงต่อ มาการเลต้าตำแหน่งหน้าที่ของเขาเลยก็คือเขาจะเป็น support รักษาและ buff skill ที่เขามีเนี่ย เขาจะยกเลิก debuff และเอฟเฟกต์ควบคุมทั้งหมดบนตัวของ unit ไฟตนเองทุกตัว หลังจากนั้นเนี่ยจะต้านทานเอฟเฟกต์ควบคุม สาม วิ ตัวละครสถานะใส่ไม่ได้ <laughs> เจอต้านทาน สาม วิ อีกทั้งเนี่ยความเร็วในการฟื้นฟู Energy นะครับก็จะเพิ่มขึ้น และ เอ เอส พี ดี กับ Cast Speed จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมถึง Move Speed จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา เก้า วินาทีด้วยกัน แค่ skill ใช้งานยังโหดเลยครับ และเขายังมี Passive Skill เข้าไปอีก เพิ่มเอฟเฟกต์รักษาของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์การโจมตีธรรมดาของเขาจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ทำให้ตัวละครที่มีสัดส่วน เอช พี ต่ำสุด นับจากแถวหน้าสุดก่อนได้รับการฟื้นฟู เอส พี ไม่มี cooldown ตีธรรมดาก็ heal ได้อะอีก skill หนึ่งเกิดผลใจสื่อถึงกับเป้าหมาย ให้อีกฝ่ายฟื้นฟู Max Energy สองเปอร์เซ็นต์ต่อวิ ทั้งสองฝ่ายที่เชื่อมโยงกัน ทั้งพลังโจมตีเวทและพลังโจมตีกายภาพจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์และพลังป้องกันเวทพลังป้องกันกายภาพก็จะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมทั้ง damage ที่ได้รับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ของดีปะล่ะ อีก passive skill หนึ่งนะครับ จะเกิดได้เพียงหนึ่งครั้งในการต่อสู้เมื่อตาย unit ฝ่ายตนเองทั้งหมดจะฟื้นค่า เอส พี ในกรณีที่เขาตายเนี่ยเขาก็ยังฮิวเพื่อนๆได้ ส่วนเมแสง กับตัวละครมืดตัวละครอื่นๆเปิด buff แอดอะไรพวกนี้เล่นได้นะครับแต่การที่เราจะเปิดหาหรือรีหาในช่วงแรกหาตัวละครแค่นี้ก็เพียงพอแล้วหาตัวละครหลักๆที่เราจะเล่นก่อนดีกว่าขึ้นอยู่กับ ไอ ดี นั้นหรือบัญชีนั้นนะครับว่าเราอยากจะเล่นตัวละครแบบไหนอยากจะเล่นเป็นตัวละครท่าแสงอยากจะเล่นตัวละครถึกเพราะถ้าแนะนำมากกว่านี้เดี๋ยวจะเลือกไม่ถูกนะครับส่วนการจัดทีมเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาแนะนำกันอีกทีนึงและในส่วนของการรี ไอ ดี หรือการเปิดสุ่มหาตัวละครนะครับเราก็ควรที่ต้องเปิดตั้งแต่ผ่านบทเนื้อเรื่อง หนึ่งขีดสี่ แต่ตัวแรกที่เขาให้เปิดเนี่ยเราก็ได้ลุ้นแล้วนะตัวละคร เอส เอส นะครับอยู่ที่ว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ จะลุ้นตั้งแต่ตอนนี้แล้วก็ไปลุ้นอีกทีก็ได้นะฮะ <laughs> เพราะเขาจะไม่การันตีนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนแค่พอเราผ่าน หนึ่งขีดสี่ มาได้จากนั้นเนี่ยก็มารับของในซองจดหมายในนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นของสำคัญมากเลยนะครับเขาจะมี เอ ซี ซี Potion เอาไว้เร่งระยะเวลาผจญภัยทำให้เลเวลของตัวละครเนี่ยเด้งขึ้นไวแล้วก็จะมีบาโฟนะครับเป็นตัวดีนะที่ผมไม่แนะนำให้เปิดหาในตอนแรกเพราะว่ามันได้เป็นตัวฟรีหรือว่าถ้าเราได้ตัวซ้ำมาก็เอาไปอัปเกรดเพิ่มขีดความสามารถได้นะครับส่วนการอัญเชิญเนี่ยตอนแรกเราก็ต้องอัญเชิญแบบตู้ธรรมดาไปก่อนนะครับผมซึ่งตู้เลือกเรายังอัญเชิญไม่ได้เพราะว่าไม่มี Magic Store และในส่วนของตู้เลือกธาตุเนี่ยเราก็ยังอัญเชิญไม่ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าไม่มีไม้เลือดฉะนั้นต้องลุ้นดูที่ตู้นี้นะครับซึ่งตู้เนี้ยมีโอกาสที่เราจะได้รับทุกตัวนะครับ <laughs> ทุกตัวไม่พอทุกธาตุด้วยได้อย่างยากของ rare ที่ดีที่ควรหานะครับหลักๆก็จะเป็นพวกโกโบริงอันเนี้ยดีมากนะฮะของโคตร rare เอาไว้อัปเกรดตัวละครใช้ได้แทนทุกสถานการณ์โกโบริงนะครับ อ่ะฉะนั้นต่อเลยแล้วกันนะครับเปิดสุ่มเข้าไป เชิงเชิง ดูแล้วกันว่าอันนี้จะได้ตัวไหน มีโอกาสออก เอส เอส ตั้งแต่การเปิดครั้งแรกนะครับ บางคนเปิด สามสิบ ครั้งได้ เอส เอส หก ตัวก็มี เจ็ด ตัวก็มี อันนี้ได้ Stormy Knight นะครับ มีอีกไหม มีอีกไหม เหมือนจะเกลือนะครับ เหมือนจะเกลือครับผม ตัวแรกไอดีมาเป็นมายา ตัวถัดมาเป็น Stormy Knight แล้วมีตัวถัดไปอีกไหม หากไปกิ่งไม้ ไม้ผี ถึงอัญเชิญ มีไหมอ่ะอือหือ โกโบลิงระดับ S นะฮะ ต้อง เอส เอส เหมือนจะไม่มีนะครับ <laughs> กดอัญเชิญต่อครับ ต้องมาแล้วล่ะ อัญเชิญกิ่งไม้ บึมบึม มีไหมล่ะ Dark Illusion นะฮะ ไม่มีครับผม ตัวไม่ออก รับเพิ่มเข้าไปอีก ไม้ที่ สี่สิบ การันตีตัวที่สาม ต้อง roll ที่สี่สิบสินะ ชึงชึง อ่ะตัวที่สามนะฮะได้ตัวไหน ไอดีไม่นี้ไม่ได้ไปต่อตั้งแต่ได้แค่ต่อต่อมินายแล้วครับ <laughs> ได้ทันลมมาด้วย ฟอร์คิวรี่ นี่ครับ เนี่ยถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราก็ไปรี ไอ ดี ทิ้งได้เลยนะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับกับเกม Ragnarok Tactics ทู หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ